สวัสดีครับ กลับมาพบกันในเช้าวันอังคารที่ 4 ตุลาคม เพื่อที่เราจะมาวิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาทในเชิงปัจจัยทางเทคนิค เพื่อนำไปประกอบการซื้อขายทองคำและค่าเงินบาท ในช่วงคืนที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาทดสอบแนวต้านทางจิตวิทยาที่ 1,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นนั้น น่าจะเกิดจากการที่มีข่าวว่าทั้งจีนและก็อินเดียนำดอลลาร์ออกมาเทขาย บวกกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐร่วงลง ก็เลยหนุนให้ราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ดีครับ ปรากฏว่ากองทุน SPDR กลับลดการถือครองทองคำจาก 941.15 ตัน ลงมาเหลือ 939.7 ตัน ในทางปัจจัยทางเทคนิค จากกราฟรายวัน ราคาทองคำมีการเปิดต่ำปิดสูง กราฟแท่งเทียนที่เกิดขึ้นเกิดเป็น long bullish candlestick คือเป็นกราฟแท่งเทียนที่มีลำตัวสีขาวขนาดยาว และมีกึ่งกลางลำตัวเป็นแนวรับ ข้อสังเกตนะครับ แนวรับของกึ่งกลางลำตัวนี้ปกติจะใช้เป็นแนวรับระหว่างการซื้อขายหากราคาทองคำมีการย่อตัวลง สัญญาณ RSI เป็นบวกขณะที่สัญญาณ DMI แสดงถึงทิศทางการปรับตัวลงที่ชะลอตัว ระยะสั้น ราคาทองคำมีทิศทางปรับตัวเข้าหาแนวต้าน กรอบบนของช่องแนวโน้มขาลง ราคาทองคำจะเปลี่ยนทิศทางปรับตัวขึ้น เมื่อราคาทองสามารถยืนปิดเหนือ 1,724 เหรียญ อย่างไรก็ดีครับ ราคาทองคำจะยืนยันการปรับตัวขึ้น เมื่อราคาทองสามารถสร้างจุดต่ำยกสูง การสร้างจุดต่ำยกสูงนั้นจะทำให้เราสามารถลากเส้นแนวโน้มขาขึ้น ซึ่งเป็นการยืนยันทิศทางขาขึ้นของทองคำในระยะสั้น ราคาทองคำมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ 1,724 เหรียญและ 1,750 เหรียญ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ 1,679 เหรียญและ 1,654 เหรียญ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายทองคำในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อช่วงที่ราคาทองคำมีการอ่อนตัวลงระหว่างการซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 1,724 เหรียญ ตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า 1,679 เหรียญ และแนะนำให้เปิดสถานะขายเมื่อราคาทองคำปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ 1,724 เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 1,700 เหรียญ ตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำ ปรับตัวขึ้นปิดเหนือ 1,724 เหรียญ ทิศทางของค่าเงินบาท จากกราฟรายวัน เราจะเห็นว่าค่าเงินบาท ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการแกว่งตัวผันผวนในกรอบแคบๆและเคลื่อนตัวออกด้านข้าง กราฟแท่งเทียนล่าสุดนั้นเป็นรูป Shooting Star ที่เกิดใกล้ แนวต้านกรอบบนของช่องแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้น การเกิดเงาส่วนบน Upper Shadow สะท้อนถึงการเกิดแนวต้าน สัญญาณ DMI แสดงถึงทิศทางขาขึ้น ขณะที่สัญญาณ RSI กลับมาเป็นลบและเกิดสัญญาณ Bearish Divergence ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนให้ระวังถึงช่วงปลายตลาดขาขึ้น ระยะสั้นค่าเงินบาทมีทิศทางปรับตัวลดลงเข้าหาแนวรับที่ 37 บาท 53 สตางค์ ต่อ 1 ดอลลาร์ และมีกรอบล่างของช่องแนวโน้ม ขาขึ้นทำหน้าที่เป็นแนวรับสำคัญ ในระยะสั้น ค่าเงินบาท มีกรอบแนวต้านอยู่ที่ 37 บาท 99 สตางค์และ 38 บาท 28 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ 37 บาท 55 สตางค์และ 37 บาท 20 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายค่าเงินบาทในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อค่าเงินบาท ปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า 37 บาท 72 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 37 บาท 55 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นปิดเหนือ 37 บาท 99 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และแนะนำให้เปิดสถานะซื้อเมื่อค่าเงินบาท ปรับตัวขึ้นยืนปิดเหนือ 37 บาท 99 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 38 บาท 28 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า 37 บาท 72 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และนี่คือทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาท ประจำวันอังคารที่ 4 ตุลาคม สวัสดีครับ